จอมือถือสามารถก๊อปกันได้แทบทุกรุ่น อืม ยกเว้นจอ AMOLED ของ Samsung บางรุ่น จอ LCD จอ AMOLED สองจอเนี้ย มันมีความคุ้มค่า เหมือนเหมือนกัน AMOLED ก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีนะ ถ้าเกิดว่าเราเอามาเปลี่ยนเนี่ย เพราะว่ามันอาจจะมา มันอาจจะมาแทน AMOLED เดิมได้ จออาจจะ smooth กว่า แต่ก็มีโอกาส burn ได้มากกว่า เนาะ แต่ก็แพงกว่าด้วยแหละ แพงกว่าหลักพันเลย แต่ LCD เนี่ย ผมสั่งมานะ ผมสั่งมา LCD ใช้กับรุ่นต่างๆ จอเนี่ย มันก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็มันขึ้นอยู่กับรุ่นด้วยนะ บางรุ่นเนี่ย พอเวลาใส่จอเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย บาง บางครั้งเนี่ย จอมันก็รองรับ อ่า ทัชสกรีนรองรับอะไรทุกอย่างปกติ แต่ว่าบางรุ่นเนี่ย ตอนเวลาใส่ไปแล้วเนี่ย เป็นบางจอนะ มันก็จะแบบทัชสกรีนไม่ค่อยติด อืม ก็เหมาะเอาไว้ฟาร์มเกม ขุดบิตคอยน์นะครับ เครื่องพวกนั้นผมก็เอาไว้ขุดบิตคอยน์หมดละ อ่า ผมเอาไว้ขุดบิตคอยน์ เอาไว้ฟาร์มเกม อ่า เท่าที่เห็น เห็นไหมครับ นั่นแหละครับ ผมพยายาม <coughs> สั่งจอมาเนี่ย พยายามให้เป็น LCD ให้หมด แล้วทีเนี้ย การติดจอพวกเนี้ยนะครับ มันจะเป็นต้องถอดแบตออกก่อนนะ คือปกติผมมือถือที่ผมเห็นอยู่เนี่ย คือ อ่า หลายๆเครื่องที่ผมใช้อยู่เนี่ย จะเป็นมือถือต่อตรงนะครับ มือถือต่อตรงไม่ใช่ต่อตรงจอนะ แต่เป็นต่อตรงแบตเตอรี่ แบตเตอรี่มันจะไม่มีเนาะ นะ แต่ว่าจอในวันเนี้ย ผมสั่งเป็น LCD มา อ่ะ ติดแล้ว ถ้ามันติดแบบนี้ก็คือเราก็สบายใจในระดับหนึ่ง วิธีการในการใส่จอพวกนี้นะครับ จอ LCD พวกนี้ มันต้อง มันก็ใส่ได้เลยแหละ แต่ว่าเราห้ามเอากาวเนี่ยไปติดตรงข้างล่างนะครับ ตรง Power by Android อะ ตรงนั้นอะที่เห็นอยู่นะ คือมันไม่ใช่ว่าแค่ แค่ตรงนั้นนะครับ ก็คือตรงขอบมุมก็ห้ามติด แล้วทีนี้ตรงขอบมุม เอ้า ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ เอ่อ ไม่ใส่กาวตรงขอบมุมมันจะเกิดอะไรขึ้น พอเวลาที่เรา <coughs> พันยางเข้าไปเนี่ย มันจะมีจุดนะครับที่ ที่น้ำสามารถเข้าไปได้คือจุดตรง อ่า จุดตรงลำโพง จุดตรงลำโพง จุดตรงสายชาร์จนะครับ ตรงอื่นเนี่ย คือผมพันเรียบร้อยแล้ว มันก็ มันก็กันน้ำแหละ มันกันน้ำระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้จอพวกนี้ ทำไมผมถึงไม่ให้ใส่ ใส่กาวเข้าไป เพราะว่ากาวมันอาจจะไป คือกาวมันเป็นตัวนำไฟฟ้าเนาะ ไปนำไฟฟ้ากับตรงจอ มันจะทำให้จอมันเสียได้นะครับ แล้วก็พยายาม พยายามเอาขี้เลื่อยเอาอะไรต่างๆออกก่อนที่จะใส่จอเข้าไปเนาะก็อันนี้ผมใส่กาวแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช้ได้ดีด้วยนะ เป็นจอ AMOLED ที่เอา LCD มาใส่ ซึ่ง Xiaomi เนี่ยหรือว่ารุ่นต่างๆเนี่ยมันสามารถคือมันมีอ่ะมันมีคนที่สามารถสร้างจอ แต่ต้องยอมรับนะว่าถ้าเปลี่ยนจอทุกครั้งจะไม่มีทางได้จอเป็นจอแท้หรือว่าจอจากโรงงานนะครับ เพราะว่าเขาเขาเก่งมากอ่ะคนทำจอเขาเก่งมากจนสามารถที่จะก๊อปแบบก๊อปแบบของจอออกมาได้ แต่ว่าในท้องตลาดเนี่ยจะเป็นกอจอบจอกอจอบก๊อปทั้งหมดเลยนะฮะ
เฮ้ยอย่างนี้เลย กอจ๊อบกอจ๊อบ
ไหนไหนไหนใครอยากฟังเรื่องอะไรเข้ามาคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์กันหน่อยดิ